สวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้นะครับแอดป๊อปนะครับจากเพจ RUN ไปเรื่อยๆนะครับจะมาสรุปนะครับบุรีรัมย์มาราธอน 2021 NIGHT RUN นะครับผมให้ฟังในคลิปเดียวนะครับจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามชมกันเลยครับเรื่องแรกนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าปกติแล้วบุรีรัมย์มาราธอนนะครับจะแข่งขันกันในช่วงปลายเดือนมกราคมนะครับผมแต่ด้วยพิษโควิดนะครับก็ทำให้การแข่งขันเลื่อนมาที่เดือนมีนาคมนะครับช่วงปลายเดือนซึ่งก็เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับผมซึ่งอากาศนะครับก็จะร้อนมากนะครับผู้จัดนะครับเลยแก้เกมด้วยการจัดมาวิ่งกันตอนกลางคืนแทนนะครับโดยหวังว่าความร้อนจะน้อยกว่าในช่วงเช้านะครับจากในช่วงก่อนปล่อยตัวระยะมาราธอนนะครับพิธีกรที่สนามนะครับประกาศว่าขณะนั้นอุณหภูมิ 34 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งชัดเจนเลยนะครับว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับผมและในช่วงก่อนการแข่งขันนะครับทางผู้จัดนะครับก็ได้ทดลองนะครับลดน้ำถนนนะครับทั้งเส้นทางนะครับก่อนที่จะมีการแข่งขันวิ่งนะครับในช่วงเย็นนะครับเพื่อเป็นการระบายความร้อนโดยลุงเนวินนะครับก็เป็นผู้ที่ไปทดลองด้วยตัวเองนะครับก็มีการเอาที่วัดอุณหภูมินะครับไปเช็คตามท้องถนนนะครับว่าอุณหภูมิเป็นยังไงร้อนขนาดไหนนะครับซึ่งเมื่อทดลองกันแล้วนะครับก็เลยลงความเห็นกันว่าในวันแข่งขันจริงนะครับควรจะเอาน้ำนะครับมาลดที่ถนนก่อนแต่ปรากฏว่าพอเริ่มวิ่งไปนะครับผมมันกลายเป็นดาบสองคมหรือเปล่านักวิ่งหลายท่านนะครับในระยะมาราธอนนะครับก็มาเล่าให้แอดฟังนะครับว่าการระบายความร้อนอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ร้อนกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะว่าพอถนนนะครับร้อนๆโดนน้ำไปความร้อนมันก็ระเหยขึ้นมานะครับผมเป็นไอซึ่งเรื่องนี้นะครับทางผู้จัดนะครับก็ต้องไปศึกษาและทดลองกันนะครับว่าตกลงแล้วการลดน้ำเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับผมการวิ่งในระยะมาราธอนนะครับเมื่อเริ่มปล่อยตัวนะครับผมก็มีนักวิ่งอีลิทนะครับประกบกันอยู่2คนก็คือสัญชัยนามเขตนักวิ่งมาราธอนทีมชาติไทยนะครับวิ่งประกบไปกับเซอร์เก้ไซเลียนอฟนักวิ่งอดีตทีมชาติรัสเซียนะครับซึ่งมีภรรยาอยู่ที่เมืองไทยนะครับผมโดยพื้นเพนะครับเซอร์เก้เนี่ยครับผมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับผมแต่ครั้งนี้มาวิ่งถึงบุรีรัมย์เลยนะครับจะสังเกตได้ว่าอากาศนั้นร้อนมากนะครับเพราะว่าในจุดให้น้ำในกิโลเมตรที่16เนี่ยที่สังเกตนะครับก็คือสัญชัยเนี่ยรับน้ำถึง5แก้วด้วยกันซึ่งแก้วที่1นะครับเป็นน้ำเปล่านะครับก็ยกดื่มแก้วที่2เป็นเกลือแร่ยกดื่มแก้วที่3เอาน้ำมาราดหัวนะครับแก้วที่4เอาน้ำมาราดหน้าแล้วก็ตัวนะครับส่วนแก้วที่5แก้วสุดท้ายเนี่ยเอาน้ำมาราดต้นขานะครับทั้งสัญชัยและเซอร์เก้นะครับก็วิ่งลากกันมานะครับจนมาถึงจุดเปลี่ยนในจุดรับน้ำกิโลเมตรที่18นะครับซึ่งในจุดนั้นก็มีการแจกเจลพลังงานด้วยนะครับผมซึ่งเซอร์เก้นะครับวิ่งนำอยู่ดีนะครับแล้วก็ชะงักนะครับมารับเจลพลังงานนะครับซึ่งทำให้สัญชัยนะครับทิ้งห่างออกไปนะครับผมห่างออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนสัญชัยนะครับทิ้งห่างออกไปประมาณเกือบ4นาทีหรือประมาณ1กิโลเมตรกว่าเลยทีเดียวในระหว่างที่แอดดูไลฟ์สดนะครับพอเลยช่วงกิโลเมตรที่30แล้วนะครับแอดก็เริ่มมั่นใจครับผมว่าสัญชัยเนี่ยน่าจะครองแชมป์คว้า overall ที่1ของบุรีรัมย์ในสนามนี้ไปได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ปรากฏว่านะครับผม พอถึงกิโลเมตรที่ 36 เนี่ย สัญชัยเริ่มมีอาการนะครับผม คือวิ่งฟอร์มเริ่มไม่ดีนะครับ แกนกลางลำตัวเริ่มแกว่งนะครับผม จนในที่สุดนะครับ สัญชัยก็มีการหยุดเดินเป็นบางครั้งนะครับผม ซึ่งเห็นได้ชัดเลยครับว่าเกิดอาการชนกำแพงนะครับผม หรือหมดแรงนั่นเองครับ และในระหว่างนั้นนะครับ เซอร์เก้ที่ตามอยู่กิโลเมตรกว่า หรือประมาณ 4 นาทีเนี่ย ก็วิ่งไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่เห็นว่าสัญชัยเริ่มเกิดอาการอย่างนี้นะครับผม จนกระทั่งนะครับ วิ่งไปถึงช่วงกิโลเมตรที่ 39 นะครับ ตรงนั้นเป็นถนนเส้นตรงนะครับ เซอร์เก้ที่ตามหลังมาก็เห็นว่าสัญชัยเนี่ยมีอาการไม่ดีนะครับ มีการหยุดเดินนะครับ เซอร์เก้ก็เลยพยายามรีบควบนะครับผม เพื่อที่จะแซงสัญชัย แล้วก็แซงได้สำเร็จเมื่อถึงกิโลเมตรที่ 40 ครับ แต่จุดเปลี่ยนนะครับ ก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเซอร์เก้นะครับ วิ่งนำมาและเหลือระยะทางอีกแค่ 1.5 กิโลเมตรจะเข้าเส้นชัยนะครับ อยู่ดีนะครับ อาการวิ่งของเซอร์เก้ก็แปลกๆไป คล้ายว่าเป็นตะคริวนะครับผม โดยเซอร์เก้นะครับได้ลดความเร็วลงมาอย่างเยอะเลยนะครับ โดยระหว่างนั้นก็หันหลังมองสัญชัยตลอดว่าสัญชัยจะตามมาหรือเปล่า ซึ่งกล้องนะครับก็ได้ตัดสลับไปให้เห็นว่าระหว่างนั้นสัญชัยก็ยังวิ่งวิ่งเดินเดินเหมือนเดิม ก็คืออาการชนกำแพงของสัญชัยเนี่ยค่อนข้างหนักมากนะครับ เซอร์เก้นะครับก็เลยประคองตัวเองเข้าเส้นชัยไปในที่สุดนะครับ และคว้าแชมป์นะครับด้วยเวลา 2 ชั่วโมง 35 นาที 1 วินาทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับได้ดูการถ่ายทอดสดนะครับผม จะเห็นว่า พอปล่อยตัวออกมาเนี่ยจะเป็นเซอร์เก้วิ่งกับสัญชัย พี่บุญถึงนะครับจะวิ่งกับโค้ชเหินนะครับ และในการถ่ายทอดสดนะครับ เราก็เห็นพี่บุญถึงนะครับครั้งสุดท้ายนะครับ ในช่วงที่มีเลเซอร์ช่วงประมาณกิโลเมตรที่ 20 นะครับผม หลังจากนั้นก็หายไปจากการถ่ายทอดสด แล้วก็ไม่เห็นพี่บุญถึงเข้าเส้นชัยนะครับ และพอรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งพี่บุญถึงก็มาโพสต์ Facebook ว่า admit อยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับผม ซึ่งนะครับอาจจะเกิดอาการ heat stroke จนทำให้ต้อง admit นอนที่โรงพยาบาลนะครับผม ยังไงนะครับเราก็ขอให้กำลังใจพี่บุญถึงนะครับ หายไวๆแล้วก็กลับมาลุยในสนามหน้ากันต่อไปนะครับ ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าสนามบุรีรัมย์มาราธอนในปีนี้นะครับโหดมากนะครับ เพราะนักวิ่งที่จบ sub 3ในระยะมาราธอน หรือจะเรียกว่าจบก่อน 3 ชั่วโมงนะครับ มีเพียงแค่ 13 คนเท่านั้นนะครับ ซึ่งหากนะครับเราไปเปรียบเทียบกับสนามบางแสน 42 นะครับ เมื่อปลายปีนะครับ มีคนจบ sub 3ถึง 39 คน จากสถิติต่างๆนะครับทำให้เห็นได้ว่าความร้อนในสนามบุรีรัมย์มาราธอนเนี่ยทำให้สถิติการวิ่งของนักวิ่งเนี่ยครับลดลงมาอย่างชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับว่าแชมป์ในแต่ละประเภทมีใครกันบ้างนะครับ เริ่มจากระยะมาราธอนนะครับ Overall ฝ่ายชายเซอร์เก้ทำเวลา 2 ชั่วโมง 35 นาที 1 วินาทีนะครับ Overall ฝ่ายหญิงนะครับทำเวลา 3 ชั่วโมง 14 นาที 57 วินาทีนะครับ ส่วนระยะ half นะครับฝ่ายชายไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เจ้าบิ๊กนะครับณัฐวุฒิอินนุ่มนะครับ1ชั่วโมง 11 นาที 48 วินาที ส่วนฝ่ายหญิงนะครับพี่ฝนนะครับผมอดีตนักวิ่งทีมชาตินะครับทำเวลา 1 ชั่วโมง 26 นาที 55 วินาทีนะครับส่วนระยะมินิมาราธอนนะครับ 10 กิโลเมตรนะครับ overall ฝ่ายชายนะครับก็ได้แก่แฝดผู้น้องนะครับเบลณัฐวัฒน์อินนุ่มทำเวลาไป 32 นาที 2 วินาทีครับส่วน overall ฝ่ายหญิงนะครับน้องบิ๊กซีนะครับ ทำเวลาไป 38 นาทีครับ การแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอนในปีหน้านะครับยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับว่าจะจัดการแข่งขันเมื่อไหร่เดือนไหนนะครับ แล้วก็จะกลับไปจัด ปล่อยตัวตอนเช้ามืดเหมือนเดิม หรือว่าจะเป็น night run เหมือนปีนี้นะครับผมซึ่งยังไงนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ เตรียมความพร้อมให้ดีนะครับกับเรื่องสภาพอากาศนะครับเพราะสนามเนี่ยแอดนะครับเคยไปวิ่งตอนเช้ามืดก็ร้อนมากเหมือนกันนะครับยังไงนะครับก็เตรียมความพร้อมซ้อมให้ถึงพอถึงวันแข่งเราไม่ต้องไปวิ่งเร่งมากนะครับยังไงก็วิ่งจบแน่นอนนะครับวันนี้แอดป๊อปลาไปก่อนครับสวัสดีครับ